เป้จังหวะนี้โอ้โหหลุดครับเอ็มบัปเป้จ่ายให้เมสซี่เมสซี่โอ้โห ไม่เหลือครับ เห็นเอ็มบัปเป้จังหวะนี้กระชากมาแล้วเป้หรือเปล่าโอ้โหเอาจนได้ครับเพียงเอ็มบัปเป้ สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ใน eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับโอ้โหแล้วเรามาเก็บ rank เน่นหนึ่งเจอกับ เกนจิโอนะหรือเปล่า ที่บ้าอะไรวะชื่อเกนจิโอนะครับแล้ววันนี้เราเจอกับ ใครไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครเดี๋ยวแอบส่องแผนเขาก่อน quick counter โอ้ย โหดไปไหนพี่สี่สองสามหนึ่ง โอ้โห แล้วหน้าเป้ามันใครวะนั่น ทีมเขานี่ น่าจะเล่นสไตล์ long ball counter มากกว่านะอุดสักขนาดโอ้โหดูดูดูมีขยับ มีขยับเซนเตอร์แบ็กไม่เอายืนข้างโกเลยล่ะฮะโอ้ โอ้นี่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโอ้มันเอาจริงว่ะทุกคนโอ้มันจะเอาเซนเตอร์กี่คนวะเนี่ย ไม่เอาสี่คนห้าคนละเซนเตอร์มึงอะ หืม เซนเตอร์รอบละสามครับโอ้โหทุกคนสุดเกินดูเปลี่ยนหน้าเป้าไปหาได้ละ บอกแล้วให้ลองเปลี่ยนเป็น long ball counter นะครับถ้าอยากอุดขนาดนี้นะครับรอสวนกลับยาวเลย โอ้โหยอมใจจริงๆเลยดูดิ ตำแหน่งแต่ละตัวแม่ง ยืนอยู่ข้างโก วันหลังก็บอกโกนามิเอาโกลงทั้งสองคนนะมันจะได้แบบ สูสีคู่ขี้กันไปเลยเนาะ เอาให้เขาเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนแล้วขยับแล้ว มาเขาพร้อมแล้ว ผมก็รอเขาตั้งนานเนี่ยเขาจะพร้อมเมื่อไหร่ อ้าว ก็เขายังไม่เสร็จเหรอมันจะเปลี่ยนตัวอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โหพี่ชาย มึงไปลบหรือไงนะครับหน่อยดิ อะ เอ็มบัปเป้ เจอลูกลักไก่ ไปครับโรดี้ แล้วเดบอยจะแทงไปจังหวะนี้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหดวลกับโทนี่อดัมอาหลุดเฉยครับโทนี่อดัมโอ้โหแล้วโอ้โหพลาดเองครับไม่เกี่ยวกันนะไม่ได้มีใครกดโดนกดดันอะไรสักอย่าง ปีเตอร์เช็คนะครับวางให้กับโทนี่อดัมแล้วก็ยกให้มานูโน่เมเดส วางต่อให้เนม่าครับ เนม่าเล่นสั้นกันมาแล้วจังหวะนี้เห็นเนม่าขยับแล้วได้หรือเปล่าโอ้โหเอาคืนกองหลังก่อนแคสเปอร์สไมเคอร์นะครับ อิเนสตาแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ได้ครับ นะครับอิเนสตาจังหวะนี้เห็นเอ็มบัปเป้ขยับแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โห วางยาวไปครับ โชเนียดำครับโอ้โหแล้วติดเควินเดอะบอยครับจังหวะนี้เขาแทงมาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหกำลังจะยิงครับโมฮัมเหม็ดซาร่า โอ้สุดอันตรายครับจังหวะนี้เบิร์นกันมา โอ้โหแล้วติดโรดี้อ่าเอปาเป้จังหวะนี้โอ้โหหลุดครับเอปาเป้จ่ายเมสซี่เมสซี่โอ้โห ไม่เหลือครับ สุดๆครับจังหวะนี้โอ้โหเลียวเนลเมสซี่ครับ โอ้โห เอปาเป้ยิงเองไม่น่าจะเข้าเมสซี่ครับโอ้โหวิ่งมาหวดนะครับ โรดี้ เงินซันกับเคดิบอย อ่าแล้วอิเนสตาครับ มาเงินซันกับเมสซี่เมสซี่ เมสซี่พาบอลไปทางขวาตอนนี้ เมสซี่โอ้โหไม่ผ่านนะแล้วเบลติ เป็นบอลของบาซ่านะครับเฮ้ยไม่ใช่บอลของเขา โอ้โหแล้วเปิด ยาวมาจังหวะนี้ กูเด้ไม่ไหวครับทุกคน แล้วโอ้โหวางจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหหลุดได้ไงนะ โอ้แล้วโมฮัมเหม็ดซาร่าครับทุกคนโอ้ยปั่น โอ้โหเบลติแล้วดีแค่ไรครับโอ้โหมาช่วยเคลียร์ไว้ก่อนไม่งั้นนี่มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะเสียอ่าแล้วไปอะไรเองครับตอนนี้ จังหวะนี้ โรดี้ วางมาจังหวะนี้มาปูฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โหแล้วจะเปิดหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหซัดเองครับไม่ตรงกรอบครับ จามานมูเซล่าครับ โอ้ดูว่าช้าครับทุกคน โอ้โหจังหวะนี้โอ้โหโดนเบียดโดนบังนิดหนึ่งนะครับมูเซล่า เด เบเลติ หนึ่งสองกันมาเบเลติหลุดครับจังหวะนี้ เมสซี่โอเมสซี่ จ่ายที่อิเนสตาอิเนสตาวางกลางมาจังหวะนี้ แล้วก็ชิงชิงกันมาแล้วเอปเป้โอ้โหไม่ได้ครับทุกคน โอ้แล้วสาดมาจังหวะนี้โชเนียดำ โอ้โหแล้วติดเควินเดอะบอยครับแทงแน่ครับจังหวะนี้โอ้โห <laughs> มา โอ้โหไม่ได้ครับทุกคนเบเลติ เมสซี่โอ้โหเมสซี่โดนกระแทกนิดหนึ่งนะครับ เดอะบอย โชเนียดำ เห็นเอปเป้จังหวะนี้กระชากมาแล้วเป้หรือเปล่าโอ้โหเอาจะได้ครับเพียงเอปเป้ กระชากมาเหนือๆครับ โอ้โห สุดๆครับ จีโจ้นะโดนรับสองศูนย์วันนี้ โอ้โหดูครับ เล่นจีโจ้ซะไม่เอาแล้วเอาหลังพักก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โหเห็นแวบๆ สถานการณ์ของจีโจ้นะครับ ไอ้จิงโจ้โดนแล้ววันนี้ วันใด แล้วโอ้โหแล้วแทงมาจังหวะนี้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าก็แค่ยาแก้ไข้ไม่รู้จักซาร่า
Two added minutes has been indicated.
ไหน รู้จักแต่พาราเซตามอลนะครับ รู้จักดีคอเจนอย่างเดียวไม่รู้จักซาร่าวันนี้ มาแล้วไอ้ปาเป้เอาอีกแล้วโอ้ยจังหวะนี้จ่ายที่โอ้โหแล้วโอ้โหเสียแบบนี้ ครึ่งแรกจบลงแล้วครับจีโจ้ นะครับ โดนไปสองศูนย์ เดี๋ยวรอเขาแก้เกมก่อนนะครับทุกคน มาโรดี้ วางมาจังหวะนี้เบลติโอ้โหไม่ได้ทุกคนแล้วจะเปิดให้ฮาแลนด์นะครับโอ้ส่งฮาแลนด์ลงมาสักทีครับวันนี้ หรือมันส่งมานานแล้ววะเอาแล้วโอ้โหปีเตอร์เช็ควางมาจังหวะนี้ เนม่าไม่ถึง เห็นโอ้โหเมสซี่อีกแล้วครับเลียวเนเมสซี่เลียวเมสซี่ จ่ายมาเนม่าโอ้โหไม่ถึงครับทุกคนแล้ว อิเนสตาโอ้โหเล่นชิงกันมา โอ้ไม่ผ่านครับทุกคน เดี๋ยวโอ้โหเล่นกันมาเมสซี่ครับ เมสซี่โอ้โหแล้วเข้าหรือเปล่าโอ้โหทำไมไม่จ่ายคนอื่นเมสซี่ โอ้เสียดายแทนเมสซี่ครับทุกคน โอ้ไม่น่าเลยเมสซี่ นี่มาเปิดจังหวะนี้ เปิดมาเอ็มบัปเป้ได้โขก อิเนสตาครับโอ้โหไม่ได้นูโน่เมเนสเก็บตกได้โคพาเมอร์สั้นๆกันมา เห็นเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ เป้โอ้โหเป้นี่มันสุดจริงๆครับทุกคน โอ้โหดูครับโอ้โห
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
แล้ว จังหวะนี้เป็น สวนกลับของ ดีคอเจนนะครับโมฮัมเหม็ดดีคอเจนไปแล้วแล้วโอ้เบลติ ครับโอ้ มาจามามูซาร่า เจมมอยซี่ ดวลกัน <laughs> แล้วอิเนซ่า ระเบิดทิ้งไปแล้วครับ โอ้โหแล้วตีหลังเกี่ยวบอลอีก แล้ว โอ้โหไปแล้วโอ้โหออกไปก่อนครับทุกคน มูเซล่า โอ้โหแล้วจังหวะนี้โคพาเมอร์ จะแสดงแสงยานุภาพหรือเปล่า อิปเป้ขอโบกมือเป็นโอ้โหช้านิดหนึ่งนะครับ มูเซล่า โอ้โหแล้วจังหวะนี้ หักไป แล้วจังหวะนี้มีตัวโอ้โหโทนี่อดัม ยังเก๋าเกม เออร์ลิงฮาแลนด์มองเพื่อนแล้วแทงครับ แล้วก็มึงก็ส่งกันอยู่สองคนนี้เนาะ มาจังหวะนี้อีเนสตาครับ อิปเป้ อ่าแล้ว เนม่าเมสซี่โอ้โหเรียกทุกชื่อตอนนี้แล้วโอ้โหไม่เข้าครับอ่าแล้ว เอปเป้เอปเป้โอ้โหยังเอามืองัดออกมาได้เนาะโอ้โห ผมละเชื่อใจคุณจริงๆ
Substitutions taking place.
ยอมใจจริงๆครับโอ้โหเอามืองัดออกมาได้ โอ้ให้มันแก้เกมก่อนทุกคนมันจะตายแล้วนะ โอกาสเขาแก้เกมนะครับไม่แน่ว่าแก้ไปแก้มากดออกไปดูนะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ มันๆครับวันนี้ ขายเครียดขายเครียด มาครับอาจจะแก้ยกแผงก็ได้วันนี้ ยังพอมีเวลานะครับเพราะว่าสกอร์อยู่แค่ สองศูนย์ นะครับถ้าต่อบอลดีๆมีโอกาสเสมอได้นะครับ หรือว่าถ้าเทพจริงก็มีโอกาสเข้าเลย วันนี้เมสซี่โอ้ยเมสซี่มึงไปเรียนจับบอลที่ไหนมาเนี่ย โอ้โหรู้ว่า แคทเปอร์สไนเปอร์ โรดี้ครับ แล้ววางมาจังหวะนี้ครับโอ้โหผมบอกแล้วเขาแก้เกมมาดีนี่ดู กูชมไม่ได้ของมึงเนี่ย แล้วว่าไปจังหวะนี้โอ้โหจาดอนชานโชครับโอ้จะเปิดมาแล้วโอ้โหติดครับปเป้จะดวลกันมาครับโรดี้ แล้วถ้าวางมาจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้ครับทุกคน ไปครับ โอ้โหแล้ว จังหวะนี้เห็นเอปเป้ครับโอ้ยสวนมาจังหวะนี้เสียวๆเอปเป้เอปเป้โอ้โหแล้วติดครับโอ้โห เนม่าครับดีดมาจังหวะนี้
Two added minutes has been indicated.
เห็น นี่โอ้โหไม่เข้าครับทุกคน เดี๋ยวจะได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้แล้วโอ้โหเขาสวนมาจังหวะนี้กูเด้ครับโอ้โหจนได้ครับจบ สองศูนย์ ครับวันนี้จีโจ้โดนไปแล้วครับทุกคน โอ้โหดูครับสุดมันเลยครับวันนี้ โอ้โหดูครับ เป็นเครียดเป็นอะไรกันไปแล้วครับตอนนี้
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
โอ้ ถือว่าทำได้ดีทั้ง คู่นะครับแต่ว่าจบไม่ลงนะ ครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ครับหรือเปเป้โอ้โหจ่ายมาเมสซี่วิ่งมาแปรแล้วครับ
Please use parking.
นาทีสิบหก ยังไงก็ไม่มีวันพลาดครับจังหวะนี้ครับดูเอ็มบัปเป้วิ่งมาด้วยความว่องไวครับแตะบอลหนึ่งทีแล้วก็ เปิดเข้า มาโอ้โหเมสซี่ วิ่งมาง้างเต็มข้อแบบนี้มันจะเหลืออะไรล่ะพี่โอ้โหดูครับแล้ว โมฮัมเหม็ดดีคอเจนนะครับโอ้โหเอาครับยิงมาจังหวะนี้ติดครับดีคอเจน โอ้โหโดนนะครับดีคอเจนโดนแล้วครับ มาแล้ว จังหวะนี้ปาเป้โอ้โหพักอย่างเหนือโอ้โหดูทุกคน ผมชอบมากลูกจังหวะนี้ครับเบิ้ลกันมาหนึ่งสองแล้วโอ้โหแตะแต่งหนึ่งทียิงแล้วครับ ไม่พูดมากพูดเยอะนี้ชิงกันมาเมสซี่จังหวะนี้โอ้โหยิงหนึ่งแล้วก็ยิงอีกสองนะครับเอ็มบัปเป้ยืนว่างอยู่ไม่ส่งโอ้โหดูครับ ใจมึงได้จริงๆครับเมสซี่ เดี๋ยวดูเอ็มบัปเป้จังหวะนี้ครับโอ้โหชิงกันมาแล้วเอ็มบัปเป้แต่สิงตวัดแล้วโอ้โหถ้าตรงกรอบเอ้ยถ้าไม่ติดบล็อกมีโอกาสเข้าแล้วเนี่ยแล้วเจ็ดสิบแปดเอ็มบัปเป้โอ้โหลูกนี้สุดสุดแล้วเอ็มบัปเป้ โอ้โหสไมเกอร์ยังควักออกมาได้ครับทุกคนดูครับโอ้โห โหดจริงๆครับ โอ้โหก็ประมาณนี้ครับทุกคนโหดเกินวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ